เริ่มเอ็ดจากขั้นตอนไหนเนาะแกงหวายผู้ใดบ่ฮู้จักหรือว่าบ่เคยที่จะเอ็ดเลยอยากเอ็ดนี่ลองมาเบิ่งคลิปนี้ค่ะ นี่ค่ะ หาหวายยังไงได้หน่อไม้ด้วย
เก่งแล้วนี่ครั้งแรกนี่คือสุดยอดแล้วเนี่ย
เออ
อืม
นี่ค่ะ
ไปแบบนี้
ความโป๊ะเป็นศูนย์นะความเรียวนี้
โป๊ะแล้วหนึ่ง
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สบายดีพี่น้องทุกคนนะคุณนุ่นกลับมาอยู่ท่ามกลางวาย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 มีแต่วายเต็มเลยตรงนี้เนาะบ่ได้มาลักของไผ่แต่เป็นวายของไอ้จอยเนาะหลายคนนะคอมเมนต์ว่าลักของไผ่มาหรือเปล่าเนาะเมื่อกี้เอ่อมีคลิปที่นุ่นไลฟ์สดไปเนาะกะผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งก็ต้องไปย้อนเบิ่งได้เด้อค่ะเดี๋ยวมื้อนี้คลิปนี้นี่นุ่นจะพามาเบิ่งวิธีการอ่าเอาหวายแล้วก็เอ็ดเลยเขาจังจะเป็นวายหม้อแกงหนึ่งเพราะนุ่นบ่มีความรู้ทางนั้นหวายเลยบ่เคยกินเคยกินเทื่อนึงมันขม ก็เลยบ่กินอีกจักเทื่อเนาะมื้อนี้เดี๋ยวต้องทาเบิ่งว่าสูตรสาวผู้ไทยจะเอ็ดหวายเอ็ดแกงหวายเป็นอะไรเลยนะต้องทาติดตามค่ะ
เอาเอาเลยนี่
นี่ ตอนแรกเขาต้องหาต้นซะก่อนไอ้จอยว่า
น้องนุ่น นี่พี่ ย้ำว่าพี่เอามาอยู่ฝั่งนี้
เอามาลบอ้วกประสัน
อวบใหญ่ๆหวายมากมากเลยจ้ะเด้อ หน่อใหญ่หวายขาวนะคะ
อ๋อมันมีหวายหลายสายพันธุ์แม่นบ่
ใช่ อันนี้นะพันธุ์พันธุ์ขาว มันจะบ่ค่อยขมเหมือนกันกับพันธุ์ที่หนามเยอะๆแล้วก็อัน สีอันแดงๆนะ
มันมีตัวยากตัวไง
หนามมันหลายนะก็ต้องระวัง เพราะว่าเราบ่ได้ save เจ้าของถุงมือเราก็บ่ได้ใส่
ฝันให้ไกลไปถึงเอฟ ซี อำเภอพังโคนครับ
อันนี้เพื่อ
อ่าขอบคุณค่ะ
อันนี้นี่เพื่อเอฟซี
ใกล้ๆกันเนาะ
เลยนะคะปกตินะเราต้อง save เจ้าของกว่านี้เขาต้องใส่ถุงมุงถุงมือเนาะ
ขอยกเบิ่งแกงหวาย มันหนาว
อันนี้ระบบจับจูด <laughs> เอาเลย นั่นแหละเออ นั่นแหละคีบตรงนั้นน่ะน้องนุ่นคีบแบบเฉียงแบบแบบเอาอันนี้ยกขึ้น
นี่
เอาหางมันยกขึ้น
นี่ หางข้างเหนือ
นี่จังสิ
อ๋อ
เออ มันจังคีบง่าย นั่นแหละนี่เลยบัดนี้นี่ ง่ายบ่บัดนี้
งีบแล้วก็ดึงลากเอาไปลูก
นี่ คีบบัดนี้
ได้ละ
ได้แล้วเห็นไหมล่ะ
บ่เห็น
ถ้าเรารู้จักวิธีมันง่ายแท้
อ๋อนี่ไงค่ะ อ๋อ นี่ไง ได้แล้ว
เอาเอามาเพ่งไปเลยใส่เสื้อแขนยาว
อืม
ตัวนี้ก็ได้นู่นมาตัวนี้
ไอ้จอยเป็นเฮดเนอร์เนาะ <laughs> จอยเป็นทันกันเลย
ตัวนี้เอาเลย เอ๊ะเป็น นั่นแหละ เออ นั่นแหละเอาเลย เพื่อเห็นบอเก่งบอให้ซับเทือเดียวหนึ่ง
อืม
เออ
คีบออกมา มันขาดไหมล่ะซับอีก
เอา สับอีกแทงหมอ
เออ ขาดแล้วบัดนี้ดึงออกมา
เอ้ายังบ่ขาดอีก <laughs> ไอ้อีนาง
<laughs> ซับวายนี่ยากกว่าหาหน่อไม้เป็นสองสามเท่าพูเด้อ
อ๋อบอก
หน่อไม้มันบ่มีหนามนะ
เอ้า
เก่งแล้วนี่ครั้งแรกนี่คือสุดยอดแล้วเนี่ย
เออ
อืม
นี่ค่ะ
ไปแบบนี้
ความโป๊ะเป็นศูนย์นะความเรียวนี้
โป๊ะแล้วหนึ่ง
เป็นทุกอย่างให้ เอฟ ซี ที่อยากให้เป็น <laughs> เอาหลายๆลูกค่ะหลายๆลูกเนาะบ่ต้องซีเรียสมีลูกงามลูกเอ่อลุยลูกขี้ลาย
ขี้ร้าย
เอา เอาใครแกล้งพี่จอยมาบอกแม่น้องหนูเนาะโอ้
อันนั้นก็ได้ก็ค่อยๆก็ได้เออ อันนี้ก็ เลาะแบบนี้ค่ะไอ้จอยเพิ่นบอกว่า
จะว่ามั่นมากที่ไม่ใส่เสื้อแขนยาวมาหาหวายเนาะ <laughs> อย่าหาทำเนาะเป็นวอยจอย
แม่น
นี่จะประมาณนี้ค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ก็เอาไว้น้ำกันกับหมู่เวลามื้อนี้ จะ นุ่นเดี๋ยวจะหน่อยจะพาว่าไป เบิ่งเอ็ดแนวเลยเลยของ เอ็ดวานเริ่มเอ็ดจากขั้นตอนไหนเนาะแกงหวายนี่ผู้ใดบ่ฮู้จักหรือว่า บ่เคยที่จะเอ็ดเลยอยากเอ็ดนี่ลองมาเบิ่งคลิปนี้ค่ะพามาเบิ่งแต่ขั้นตอนหาหวายซับหวาย เนาะวันนี้
วัดประถามน้องนุ่นก็ได้วิร้านก้ามันอยู่ไส
เออแม่นเออผู้ใดอยากซื้อเนาะมี เอฟ ซี หลายคนว่าอยากซื้อวิธีปลูกวิธีหยัง
วิธีปลูกปลูกจั่งใด จะวับมาถามน้องนุ่นได้
แม่นค่ะเดี๋ยวนุ่นนั่นติดต่อให้เนาะ นี่
ปกติมันต้องเอามีดอิโต้รุ่นน้อยๆนะมาเอ็ดแต่มื้อนี้เราก็จำเป็นเนาะมีหยังก็เอาก่อน แต่ก็ได้กินเหมือนเดิม
เราใช้ทุกอย่างให้มันแบบ
เอาตัวนี้พี่เอาสับป่ามันก่อนก็ได้นุ่นสับปลามันออกก่อนก็ได้
อะไร
ครั้งแรกได้ซ้ำนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วพวกปัง
เพราะว่า
ปังปุริเย่
ห่างไกลจาก หวายทุกอย่างเลยเพราะว่าบ่กินส่วนโตบ่ค่อยกินเนาะ เอฟ ซี หลายคนผัดมากเนาะว่าโอ้มันขมมันแซ่บไปเด้อว่าซั่น น้องนุ่นผู้ห่างไกลจาก การกินหวาย <laughs>
พอแล้วเสร็จแล้วเอามาเลย
ได้จักหน่อค่ะพี่จอย
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปด
อืมเด้ ไปแกง
ยี่สิบ
ไปแกงใส่ผักใส่หญ้านี่ก็เต็มหม้อแล้วแกงใส่ไก่
จ้าเพราะว่านี่เพราะว่าใหญ่ๆ
ไปพี่จอยก็นุ่นจะพาไปเบิ่งอย่างนี้
หาหน่อไม้วันนี้ตรงนี้มีหน่อไม้หอมค่ะ มีทั้งโกยมีทั้งลำไย มีทั้งหวาย ลิ้นจี่ก็มีค่ะ
แพงน้องเนาะเคลียร์พื้นที่ น้องมั่นมากไม่ใส่แขนยาวนะทำไม มานอีหลี
เบิ่งหน่อไม้ โผล่มาให้เฮา
หลายหน่อได้นี่
อืม
อันนี้
<laughs> เพื่อสองสามเพอกะคือเก่า <laughs> เพราะมันมืออาชีพไปเลยค่ะ
นักเรียนเราสุดยอดได้มือนี่หวายก็เอาหน่อไม้ก็เอา
อืมตัวใหญ่แบบนี้
ได้แล้วนี่
อืม
สองไอ้น้องนี่อยู่ใส่กับว่าตายเด้อโหหากินเป็น
<laughs>
มานพร้อม มาหาหวายได้พ่อหน่อไม้พร้อมนะ
อืม อืม
อ๋อ
น่าได้แล้ว
อืม
นี่ค่ะ <laughs> หาวายยังไงได้หน่อไม้ด้วย <laughs> นี่ค่ะมาหาวายอย่างไรให้ได้หน่อไม้ด้วยเนาะเพราะว่าอยู่นี่มีทุกอย่างตั้งแต่หวายยันไปฮอดลำไยมีโกยมีลิ้นจี่มีหน่อไม้มีหวายมีทุกอย่างให้เธอแล้ว <laughs> ว่าอยากได้อย่างเนาะเดี๋ยวจังหวะนุ่นก็จะพาว่าไปเบิ่งขั้นตอนการเอ็ดหวายเลยเอ็ดแกงหวายเลยไปเอ็ดนอเลยเนาะเดี๋ยวจะวาไปเลยค่ะ <laughs> วาไปเลย นี่ค่ะว่าจะวาพันในวา <laughs> กลับมาก่อนกลับมาก่อนนี่ค่ะก็มีหน่อไม้มีหวายเดี๋ยวเราไปดูวิธีการแกงกันเลยวาไปเลยค่ะ
ปอกหวายเด้อบัดนี้เด้อ หวายวาริชภูมิ ปอกแล้วก็สิแกงแกงหวายใส่น้ำยานาง ใส่เห็ดแซ่บหลาย
ใส่น้ำยานางด้วยใส่ข้าวเบือด้วย
จ้า นี่ล่ะหวายแก้ววาริชนะเป็นจังซี่ละหวายนี่
แสงสาริยางพารา งามตาผ้าไหม สาวผู้ไทยสีน้ำ
หวายนี่จะเป็นน้ำได้ระวังหวายนี่ขมได้หวายนี่แต่ว่าแกงนี่ก็แซ่บแกงใส่เครื่องมันก็บ่ขม ใส่ไก่ใส่เห็ด
คือเอาใส่
อ๋อแล้วก็เอาแช่น้ำบ่ไอ้จอย
เอาแช่น้ำเกลือ
ปอกใส่น้ำ
อ๋อแช่น้ำเกลือพร้อม
เพราะว่ามันจังบ่แดงนี่ถ้าเรายังบ่แช่มันสิไปแดงแบบนี้
แล้วเราก็ตัดตัดตัด
อ๋อค่ะ
อันนี้เอาแช่น้ำไว้
ตัดเป็นท่อน ตัดเป็นท่อนแล้วก็ไปต้มต้มก้อนได้
ต้มคือจากหน่อไม้นี่บอกปะดี
แต่บ่ต้มเหิงต้มแป๊บเดียว
อ๋อค่ะ
แป๊บเดียว
ต้มเหิงมันสิเปื่อย
เพราะว่าแกงห่อน้ำยานางลงมาโคไก่แล้วแล้วล่ะเอาลงเบิดพร้อมเลยนะน้ำหม้อฟดก็เอารุ่นนะนะ
ต้มพอมันอ่อน
ยอดอวบแท้เด้อหวายเฮาหวายอยู่สวนนี่
แกงใส่น้ำยานางใส่เห็ด ใส่ไก่ด้วยอร่อย
ซี่โครงหมูก็แซ่บเนาะแต่เป็นคนมาก
อ่าซี่โครงหมูก็ได้
จะมักใส่ไก่ ใส่ไก่ใส่ไก่นี่เสร็จแล้วนี่ยอดใหญ่แท้เด้อ
ตุยเท่านั้นน่ะ
นี่แล้วแหละค่ะฝีมือเป็นทุกอย่างให้แล้วจอยว่านี่
แล้วแล้ว สายลุย
ยายว่ามันอ้วกมาสันง่ามมาสันคุณยาย
งามเลย
บ้านเฮาเอิ้นว่าหวายมากเนาะนี่
ว่า
คนน่ะไหวมากแท้
อ๋อ
มันมาก
ตุยแท้น่ะ
แกงกินนี่แซ่บอะไรนี่
สะอ่อนให้เบิ่งนะนะ เฮ้ยคักแต่เนาะ
เนาะ
โป้มือเนาะใหญ่กว่าโป้มืออีกนี่
โอ
ประมาณ
้
เกือบสองนิ้วใหญ่อีหลีประมาณสองนิ้วนี่เอ็ดแบบนี้เอ็ดเป็นท่อนเป็นท่อนแบบนี้แล้วก็
ล้างหม้อฟดถาดๆแล้วก็เอาลงแล้วก็
อืม
คารุนคารุนแล้วก็เอาสองนาทีฮอดอยู่บ่นาทีหนึ่ง
อืม
เอาขึ้นโลด
ถ้าผู้ใดมักนี่นะแซ่บไปได้นี่
แล้วก็ แช่น้ำเย็นโลดแล้วก็อันนั้นแล้ว
เอ็ดแบบพอดีคำเลยแม่นบ่
แม่นพอดีคำอันนี้ก็ลูบออกถ้าอันเพิ่นขายเนาะแถวบ้านเฮานี่
อืม
ทุกร้านนี่เขาจะอันถ้าปอกแบบนี้เนี่ยเขาจะขายโลละสองร้อยห้าสิบ
อืม
ออกออก
อันนี้ดอกไม้ที่เราหามานั้นเนาะ
นี่มาต้มนะคะเกี่ยวกับตำมะฮุ่งเนาะนี่แต่ว่าเขาจะ
กดอุกอุกอุก
ลวกเอ็ดเพื่ออันนี้เดี๋ยวต้มน้ำถ้าจะลวกหวายมันบ่เขาเลยเออมาลวกเนาะหรือว่าต้ม
ให้มันเดือดก่อน ใช่ ใช่ใช่ลวกหวายลวก
ถ้าอยากให้หวายกรอบก็คือต้องนอกน้ำแข็ง
ใช่ใส่น้ำนิดนึงแล้วก็พอออกจากร้อนๆแล้วเราก็เลยมันจะทำให้หวายนี่อัน
กรอบ
บ่เละแล้วก็กรอบพร้อม
อืม
หวายนี้ประมาณที่อันเอ็ดแล้วนะประมาณครึ่งโลเนาะ
อืมครึ่งโลเนาะค่ะเนาะ
ประมาณครึ่งโล
ถ้ามันน่ะจักบาทเขาขายนะจอยครึ่งโลเนี่ย
ครึ่งกิโลบ่ประมาณร้อยกว่าบาทอะเกือบสองร้อยแต่บางที่นะสองร้อยเลยได้นี่นะ
อื มค่ะ อืมเพราะว่าปอกอย่างเรียบร้อยเนาะ
หวาย ใช่เพราะว่าปอกแล้วแล้วก็หวายก็สวยพร้อมอวบๆใหญ่ๆนี่เอาโลจะเอาลงแล้วเดือดแล้ว
อ๋อแม่นแม่นอืมโอเค นี่ค่ะ
เอาลงหน่อยเดียว
โดนปะ
บอเอาพออันมันเปลี่ยนสีให้มันเป็นสีเหลืองหน่อยๆก็พี่จอยก็เอาขึ้นแล้วอืมจังหน่อยจังหน่อยเนาะมีท่อนหนึ่งตัวนี้ตัดก่อน
นอกไว้โดนปะ
จังหน่อยก็เอาขึ้นพอหวายมันบ่เปลี่ยนสีเราก็เอาขึ้นไว้เลย
นี่
สิบอันนี้ร้อยเก้าอันนี้ร้อยสี่สิบอันนี้ร้อยห้าสิบ
ร้อยสาว
เอาตัวนี้เนาะเพราะว่าเอาไปแกงใส่อันหวายซื่อๆตัวนี้ก็ซ้ำกัน
มันจำกันสองตัวนะ
จ้ะเอาตัวใดนู้นเอาตัวนี้หรือตัวนี้
จากตัว
ร้อยยี่สิบ
ได้ใส่
อันนี้ก็ร้อยยี่สิบกว่ายายจะเอาตัวนี้
จ้า จ้ายี่สิบไหน
นี่อันนี้จะเป็นเคิงแกงหวายหมอนันนันนี่จะมีเฮ็ดอันนี้ก็คือเฮ็ดอันเฮ็ดเฮ็ดขาวค่ะมีมักโบกมีมักอื้อมีผักอีตู้อันนี้มีผักสะแงะแงะผักสะแงะเนาะอันนี้ค่ะผู้ใดมากินผักอย่างแน่นอนนี่ค่ะนี่
เข้าไปซื้อ อันนี้ก็ยะนาง
แล้วก็มียานางด้วยนี่ค่ะกำลังอันนั้นนั่นเอ็ดอย่างอยู่ค่ะ
ถ้าเบื่อเด้
แกนี้ต้มอย่าง
คั่วไก่ไว้
อ๋อต้องคั่วไก่ไว้พร้อมค่ะนี่คั่วไก่ให้มันสุกแล้วก็จังมาแกงหวายให้หมดนั่นอ๋ออันนี้ก็คือใส่น้ำยะนางเนาะค่ะอันนี้ก็คือ
แกงเขียด
อ๋อแกงเขียดเบิ่งขาซีเกเดอยู่เป็นตาย้าน <laughs> นี่ค่ะมันอันนี้นานๆจะเอ็ดแกงเขียดเนาะ
สำหรับคนที่บ่เคยกินนั้นเป็นตาย้านแต่ว่าสำหรับจอยนั้นน่าอร่อย
อืมเห็นนะมื้อนี้เรามีทั้งเมนู
เด้
แกงหวายแล้วก็นี่แกงเขียดค่ะจะกำลังตำข้าวเบืออยู่ เออ นี่อันนี้ไว้ที่เรานอกน้ำแข็งมาเนาะ
ขาวเนาะ เพราะว่าเราน็อกน้ำแข็งแล้วเด้
ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่
ลวกเสร็จแบบพร้อมแกงเลยค่ะ
เน้นหวาย
ผู้ใดเนาะโอ้ก็สิผู้ใดมาแกงหวายเนาะเห็นก็สิเป็นแต่น้ำลายเหยเนาะผู้อยู่ไกลบ้านไกลหยังกันบ่จอย
แม่นเฮ็ด เด้มาอื้อเด้แม่บ่เอาลงบ่
เอาเห็ดลงเลย พร้อมเลย พร้อมหวายเลย
เห็ดอยู่โคกคือเก่าเขามื้อนี้
มูลค่าหม้อนี้เนาะเห็นว่าหม้อน้อยแบบนี้น่ะ ประมาณห้าร้อยพุ่นเด้นี่
อืม
งบประมาณเด้
<laughs>
เพราะว่าหวายแล้วค่อนข้างจะแพงแต่อันนี้เราบ่ได้ซื้อเราไปตัดเอาเอง
หวายกิโลละสองร้อยห้าสิบ
อืม
นี่ประมาณหนึ่งโล
มีผู้ใดอยากซื้อเนาะอุดหนุนด้วยใจก็ติดต่อได้ค่ะ <laughs> ทักทักหลังไมค์น้องนุ่นได้เลยทักไลน์มาเลยค่ะ
ปอกเรียบร้อย
สองร้อยห้าสิบปอกเรียบร้อยบ่นานอืมถ้าบ่ปอกได้สาเฮาเลย
ใช่ปอก ถ้าบ่ปอกก็ประมาณสิบ สิบห้ายอดร้อยแล้วแต่ยอดน้อยยอดใหญ่แต่ของพี่จอยมันเป็นหวายใหญ่อยู่ประมาณสิบสองยอด
อืม อืม อันนี้ใส่อย่างนั้นนั่น อืมพริกกับตะไคร้ซ้ำนี่
เอาให้มัน ตะไคร้
นี่ค่ะเมนูแกงหวายเสร็จแล้วเนาะฝีมือของคุณนานานะคะแล้วก็ไอ้จอยเนาะเป็นแกงไส้ไก่เนาะไอ้จอยเนาะนี่
แม่
น้องนุ่นคิดว่ามันน่าจะขมแน่นอนเพราะว่าหวายมันขมน้องนุ่นนี่บ่ค่อยกินขมเลย
ลองซิมเบิ่งแซ่บ
เนาะเดี๋ยววันนี้จะลองซิมให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเอ่อ react ของหน้าตาว่าความขมมันจะเป็นอะไรเนาะแต่ไอ้จอยเพิ่นว่าแซ่บค่ะวันนี้เราก็มีเมนูทอดปลาพร้อมแล้วก็ทอดปีกไก่แล้วก็มีอันนี้ก็คือก็คือออมเขียดหลวกแกงเขียดนั่นเองค่ะเขียดน้อยนี่
อ้อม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 
นี่ค่ะ
เอา กะ
นี่อันนี้อันนู้นก็บ่กินเนาะมี เอฟ ซี ว่าให้คำละพันโอนเงินมาก่อนค่ะ <laughs> อายอค่ะแล้วก็มีตำมะฮุ่งเหลืองคือเก่าค่ะนี่
บ่
แล้วก็อันนี้ก็คือ
ต้มหน่อไม้ที่เราไปหาพร้อมกันกับหวาย
แมน แมนค่ะแซ่บเลย มาวันนี้เดี๋ยวจะซิมให้เบิ่งนะก็ไม่จอยค่ะวันนี้ก็กินข้าวน้ำกันหลายคนนี่เพิ่งบรรยากาศเลยค่ะนี่
มานะครับ
ข้าวเด้อครับ
ข้าว
ตำบักหุ่งด้วย
มาค่ะเดี๋ยวมาซิมน้ำกันเนาะเดี๋ยวนุ่นจะตักซิมอะไรจะแบบนี้บ่
อืมซิมตัวเนาะ
เป็นแต่คมเดี๋ยวซิมหน่อยนึงสักกัน นี่ค่ะ
มันบ่ได้ขมอย่างที่คิดเราเอ็ดแล้วล่ะ
ไม่ได้ขมอย่างนี้กิน
ใจ น่าแซ่บบ่
นะ อืม แซ่บค่ะแซ่บ
ไม่เว้าแล้ว
เพิ่งเคยกินแต่เก่าผัดขมขมอืมอันนี้นี่
เอาให้เอ็ดอันนี้เนาะ
มะขมไหมค่ะ
มันมีสูตรมันอยู่
อืม อืมมีสูตรมันอยู่ค่ะ
ทอดปลาในเอ็ดครบคนนี้
นี่กรอบๆพร้อม
มันเป็น
อืม เอามา
ตอนนี้ขมอยู่หน่อยหนึ่งแต่ว่ากินเมื่อกี้นี้พร้อมกันกับเห็ดนี่อร่อยค่ะ อย่างสีเลย
เราจะซ่อมออมเขียดเพราะว่าน้องนุ่นบ่กิน
เออเดี๋ยวให้จอยซิมปันเบิ้งอันนี้นะคะ เขียดน้อย เห็นตะขานี่ก็ยาแล้วน้องซีกเดอยู่
แกงอ้อมแกงอ้อม
นี่ เป็นเอาเลยจอย
อืม แซ่บ
ของมักไอ้จอยนะกระแซวค่ะเดี๋ยวนุ่นก็จะรีวิวแล้วเดี๋ยวหันเบิ้งทางด้านนี้ค่ะนี่กีน้ำกันลายโคตรมาเด้อ เอฟ ซี น้องนุ่นนะอันนี้ค่ะ
แซ่บขนาด
แกงหวาย
มามามากินข้าว
ตอนใหญ่
กินข้าว
แรงกัน
เออ แกงหวายตอนใหญ่
เอฟ ซี น้องนุ่นกินข้าวแรงกันเด้อ
อ้อมเขียด
อาหารเราเรา ทอดปลาตำมะฮุ่งแกงหวายอ้อมเค็ด
กินน้ำกันเนอะค่ะเนาะคลิปนี้ก็จะจากไปพร้อมบรรยากาศกินข้าวพร้อมกันกับครอบครัวเนาะ เอาในมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้น้ำเด้อค่ะถ้าติดตามว่าคลิปหน้านู้นจะไปเอ็ดกิจกรรมอีหยังเนาะเดี๋ยวถ้าติดตามได้เลยคลิปนี้ก็เดี๋ยวจากไปพร้อมบรรยากาศกินข้าวกัน เอฟ ซี ก็มากินน้ำกันเด้อค่ะแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ๊ายบายค่ะ
สบายดีเด้อ เอฟ ซีประเทศลาวนั่นก็ได้
สวัสดีค่ะ
สปปมา
อ่า
สปป
สปป.